ฆราวาสปัญหา ปัญหาในการอยู่ครองเรือน พระราชาตรัสว่า 1449 ท่านวิทุระ คฤหัสถ์ผู้อยู่ครองเรือนของตน จะพึงมีความประพฤติที่ปลอดภัยได้อย่างไร จะพึงมีการสงเคราะห์ได้อย่างไร 1450 จะพึงมีความไม่เบียดเบียนกันได้อย่างไร และอย่างไรคนจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปกติกล่าวคำสัตย์ คนจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าจะไม่เศร้าโศกได้อย่างไร 1451 วิทุระบัณฑิตผู้มีคติมีความเพียร มีปัญญาเห็นอรรถธรรม กำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ได้กราบทูลคำนี้ กับพระราชาพระองค์นั้นในธรรมสภานั้นว่า 1452 ผู้อยู่ครองเรือนไม่ควรคบหญิงสาทาน เป็นภรรยา ไม่ควรบริโภคอาหารอันมีรสอร่อยแต่ผู้เดียว ไม่ควรซ่องเสพ กล่าวถ้อยคำอันให้ติดอยู่ในโลก เพราะว่าคำอันให้ติดอยู่ในโลกนี้ไม่เป็นทางเจริญแห่งปัญญา 1453 ผู้อยู่ครองเรือนควรเป็นคนมีศีล สมบูรณ์ด้วยวัด เป็นผู้ไม่ประมาท มีปัญญาเห็นประจักษ์ มีความประพฤติถ่อมตน ไม่กระด้าง สงบเสงี่ยม พูดคำไพเราะจับใจ พูดสุภาพอ่อนโยน 1454 ผู้อยู่ครองเรือนพึงเป็นผู้สงเคราะห์มิตร จำแนกแจกทาน รู้จักจัดทำกิจการงาน บำรุงสมณะและพราหมณ์ด้วยข้าวน้ำ ทุกเมื่อ 1455 ผู้อยู่ครองเรือนพึงเป็นผู้ใคร่ธรรม ทรงสุตตะ หมั่นสอบถาม เข้าไปหาท่านผู้มีศีล เป็นพหูสูตรโดยความเคารพ 1456 คฤหัสถ์ผู้อยู่ครองเรือนของตน ควรมีความประพฤติปลอดภัยอย่างนี้ ควรสงเคราะห์ได้อย่างนี้ 1457 ไม่ควรเบียดเบียนกันและกันอย่างนี้ และคนควรปฏิบัติอย่างนี้ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีปกติกล่าวคำสัตย์ จากโลกนี้แล้วไปสู่โลกหน้า จะไม่เศร้าโศกได้ด้วยประการฉะนี้ ฆราวาสปัญหา จบ